ม้าน้ำเวลาที่กด boost แล้วจะมีพลังมหาศาล มันเขียนว่านี่คือฉลามนะ ฉลามที่อยู่ในแถบสีเหลืองด้านล่างเนี่ย มันจะเป็นฉลามสายเถื่อนเว้ย ซึ่งใส่อุปกรณ์ไม่ได้อัปเกรดก็ไม่ได้ มันจะต่างกับฉลามด้านบนอะฉลามด้านบนอัปเกรดได้ ใส่ของได้ ผมว่าฉลามด้านบนเถื่อนกว่าเยอะ เพราะว่าตอนที่มันใส่ item เนี่ยคือแบบมันช่วยให้รอดชีวิตได้เยอะกว่า ส่วนฉลามมันเนี่ยมันจะเป็นฉลามที่เถื่อนตั้งแต่ต้น แต่ว่ามันจะแบบเถื่อนไปจนสุดไหมนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งเอาตายเลยทำไมฉลามตัวเล็กจังวะ โอเค กินระเบิดได้แล้ว น่าจะแบบตัวใหญ่ขึ้น ตอนที่กด boost เนี่ยมันจะมีออร่าพลังเว้ย แต่ว่าออร่าพลังเนี่ยจะมาก็ โอเคได้กินอยู่ แต่ว่าออร่าพลังเนี่ยมันจะมาก็ต่อเมื่อมีแบบเนี่ยอย่างเงี้ย รัศมีไฟฟ้ารอบตัวมาเมื่อไหร่ปุ๊บพอกด boost เนี่ยถ้าไม่ตายก็จะมาเลยขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปวิ่งได้หรือเปล่าเป็นม้านี่ สำหรับตอนนี้เนี่ยบอสปูเนี่ยจะแบบเปลี่ยนร่างไปแล้วกลายเป็นสีอื่นไปแล้วเนี่ยอยู่ไหนวะนี่ไง อุ้ยอุ้ยโอ้ยโอ้โดนสะกิดนิดเดียวตายเลยต้องแบบรอให้มันแบบเปิดเผยจุดอ่อน ดู เอ้ยฆ่าปลาตัวเล็กไม่ได้โอ้ยทำไมกระจอกจังวะ แล้วแม่งตอนมาสู้กับบอสมันแบบไม่ค่อยมีปลาให้กินเยอะด้วย ไม่ไหวอะ สู้ไม่ได้ฉลามผีเป็นอมตะแล้วก็มันจะสามารถแบบทะลุกำแพงได้มาดูสิชึบชึบชึบ เอ๊ะไม่โดน damage เลยเหรอเฮ้ยจริงดิ ระเบิดอะเลือดแทบไม่ลดเลยเอ้ย สุดยอดโอ้ยไม่มี item อะผมหาตัวใหญ่ไม่เจอเฮ้ยนี่ไงนี่ไงโดนไหมเอ้ยไม่โดน damage จาก toxic โอ้โห โกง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 มากคือมันตายไปแล้วเหรอมันก็เลยแบบไม่โดน damage boost แล้วยังไงไม่เห็นจะมีอะไรเลย ปึ๊บ เดี๋ยวนะเรามาดูการทะลุกำแพง หากำแพงก่อนเอ้ยชึบ ชึบชึบชึบ ชึบทะลุสิวะโดนไฟแต่ว่าไม่โดน damage เถื่อนมากลองแบบทะลุกำแพง เรียบร้อยเหมือนเปิดโหมด GM อ่ะใครก็ทำอะไรผมไม่ได้แล้วเนี่ย damage ก็ไม่โดนทะลุกำแพงได้อีกช่วงเวลาตื่นทองมาอีก โน่ทะลุกำแพงมา โคตรดีอ่ะตัวนี้นี่คือแบบเล่นง่ายไปเลย ไป ทะลุกำแพงมาอย่างไกล จะตบบอสได้หรือเปล่ามาลองดูซิ ให้บอสโจมตีดู มานี่ไอ้เจ้าบอส เฮ้ย เฮ้ย <laughs> ไม่โดน damage จากบอสโอ้โห โอเค ยังไงเปิดจุดอ่อนมาเร็วๆเฮ้ยนี่ไง จุดอ่อนมาแล้วหนึ่งทีรู้จักหรือเปล่าโหมดผู้พัฒนาทะลุกำแพงไม่โดน damage ตุ๊บโอเค เฮ้ยตุ๊บโอเค3ทีแล้วเฮ้ย ตุ๊บ4ที เฮ้ยเฮ้ยตุ๊บโอ้ยไม่ตายวะคือผมตีมาหลายทีแล้วอะมันไม่ตายอะ โอเคเรียบร้อย โอ้หลายทีมาก ปะเปลี่ยนตัว ฉลามไฟฟ้าตัวนี้เนี่ยมันจะแบบเวลากดบูทจะทำให้ศัตรูเนี่ยโดนช็อต อย่างเถื่อนแค่โดนช็อตนะผมเนี่ยจะต้องแบบไปกินเองเว้ยเสียดายที่แบบฉลามพวกนี้เนี่ยมันแบบใส่ item ไม่ได้เรือดำน้ำมาลองดูสิช็อตได้ป่าวะช็อตไม่ได้โอ้โหไม่ถ้าบูทชนนะโอ้ยโอ้ย <laughs> คืนชีพฟรีพุ่งชนเรียบร้อยได้พุ่งชนได้อยู่แต่ว่าเอาไฟฟ้าช็อตเนี่ยทำไม่ได้เรือดำน้ำเนี่ยมันสามารถป้องกันไฟฟ้าได้ไม่น่าจะสู้บอสปูไหวมาดูซิว่าบอสปูจะสีอะไรสีอะไรอะ สีเดิมและผมก็ตายไม่เปลี่ยนแปลง จะไหวหรือเปล่าวะ สู้ยากนะเนี่ยโอ้ยดูดิ ต้องหาอะไรกินตลอดเวลาด้วยเฮ้ยชึบชึบมาไม่ทัน สู้ไม่ไหวหรอกอ่ะปะเปลี่ยนตัว ฟินฟินฟินนี่3ตัวนี้มันจะโจมตีแบบ combo เฮ้มีผมตัวเดียวอ๋อผมคือตัวหน้าสุดแล้วตัวอื่นจะช่วยโจมตีไหม หมับเข้าให้หนึ่งที โอเคกระโดดขึ้นฝั่งได้ไหม ได้ปะขึ้นฝั่งไม่ได้เป็นปลากระจอก ไม่ได้อ่ะ โอ้อยากกินเนื้อมนุษย์ กินแมงกะพรุนได้อยู่ แดกคนได้อยู่ตัวเล็กแต่ว่ากินจุ skill น่าจะมีแค่นี้แหละ กินได้ไหมกินไม่ได้โดนระเบิด Pyro Shark ฉลามตัวนี้จะมีท่าลมหายใจมังกรแล้วก็มีพายุอุกกาบาตแล้วก็บินได้เหรอเริ่มจากบินก่อนเลยโอ้ยปล่อยไฟแล้วก็บินโอ้ย <laughs> บินไกลอยู่นะ ไหนว่าพายุอุกกาบาต เจอแต่แบบปล่อยไฟ เถื่อนมากเอาแค่ว่าปล่อยไฟก็เถื่อนละคือตัวอื่นกว่าจะยิงบีมได้เนี่ยมันจะต้องเก็บท่าไม่ตายแต่ว่าตัวเนี้ยไม่จำเป็นเลยฟึบ โอ้ โอ้โห ดูตัวเนี้ยเหมือนเป็นฉลามที่แบบใส่เจ็ตใส่อุปกรณ์ต่างๆมาครบอะ เจอเรือเรียบร้อยตัวเนี้ยเถื่อนจริง Ice Shark ตัวนี้มันจะแช่แข็งศัตรูได้เอาไว้แบบกันศัตรูหนีเหรอ แช่ระเบิดได้ปะได้แช่ปูได้โอเค แช่อุ๋งอุ๋งก็ได้แมงกะพรุนโดนแช่แช่พิษได้ไหม ไม่ได้ Robo Shark มันจะเปลี่ยนระเบิดให้เป็น missile แล้วก็สามารถบินได้ฟืบโอ้ ว้าวว้าวแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในทะเลแล้วเนี่ยมันจะแบบไม่มีท่าพุ่งนะต่อมาก็คือหาระเบิดปุ๊บ ไหนอะ มันบอกว่าเปลี่ยนระเบิดให้เป็น rocket เอากินระเบิดไปแล้วอะ แล้วไงอะ rocket โอ้ยเสียงเตือนเสียงเตือน โอ้ยโอ้ยเกือบแตก ลอยขึ้นมา ปึ๊บปึ๊บ ได้อยู่นะ โอเคคือต่อให้ความเร็วเนี่ยจะหมดไปแล้วนะแต่ว่าตัวผมเนี่ยก็ยังบินบนฟ้าได้ ตายเสยไม่เป็นไรคืนชีพ แต่ถ้าเกิดว่ากดพุ่งก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนว่าตัวเนี้ยมันจะต้องแบบใช้ชีวิตอยู่บนฟ้าเว้ย บินขึ้นไป อ๋อเมื่อกี้เห็นหรือเปล่าพอกินนะแล้วก็ ยิง ประมาณนี้สุดยอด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 ระเบิดหมดแล้วอันนี้คือฉลามเหรอเหมือนเป็นปลาวาฬเลยอ่ะมันจะมีเขาซึ่งเขาเนี่ยสามารถยิงได้พอยิงไปแล้วปุ๊บมันจะค่อยๆงอกเว้ยมันจะไม่สามารถยิงได้ตลอดเวลาจะลองแบบยิงเขาใส่ระเบิดดู ปั๊บไม่โดนเลย ไม่โดนเว้ยช่างแม่งมัน ใช้เขาเนี่ยจิ้มเหยื่อได้นะอ่ะอันนี้โดนละมาดู ปิ้ว ใช้เขาเนี่ยกำจัดระเบิดได้แล้วก็ใช้เขาเนี่ยล่าเหยื่อได้ด้วย นี่ไงใช้เขาล่าทูน่าดู ตัวนี้ก็เล่นยากอยู่ skill เขามันไม่ได้เถื่อนขนาดนั้นเว้ยปลากระป๋อมปลาตัวนี้มันจะขโมย ability ของฉลามตัวอื่นถ้าผมกินตัวไหนเข้าไปก็น่าจะได้ความสามารถนั้นๆ นี่ไงเจอแล้ว กินฉลามสายฟ้ามาผมก็จะได้พลังสายฟ้าโอ้สุดเถื่อนพอกดบูทปุ๊บตัวอื่นก็จะโดนช็อตด้วย กินตัวอะไรได้ความสามารถตัวนั้นมาในวงเล็บจะต้องเป็นฉลามที่มี ability นี่ไงกินฉลามน้ำแข็งมาก็ได้พลังน้ำแข็ง ตัวสุดท้ายที่จะรีวิวและฉลามเดียวดายอ้าว ฉลามตัวนี้มันจะเปลี่ยนร่างเป็นหมาป่าก็ต่อเมื่อแบบมีดวงจันทร์ก็คือแบบเป็นเวลากลางคืนนั่นแหละซึ่งมันจะทำให้ speed เยอะขึ้น และก็ทำให้เหยื่อเนี่ยช้าลง อันนี้จะเป็นฉลามฟอร์มปกติอยู่ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่กลางคืน รอดวงจันทร์โผล่ขึ้นมา ตอนนี้ตกเย็นละ อีกแค่นิดเดียวเท่านั้นก็จะกลางคืนแล้ว ได้ยินหรือเปล่าเสียงหมาป่าเดียวดายร้องอาฮู ถามว่าเร็วขึ้นไหมก็ตอบเลยว่าไม่ได้รู้สึกว่ามันเร็วขนาดนั้นอะมันมีตัวที่เร็วกว่านี้อีก โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะขอบคุณทุกคนที่มารับชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม